โครงการสร้างอุโบสถศาลาอเนกประสงค์ญสสร้อยปี ที่วัดธรรมประทีปกำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้เป็นโครงการใหญ่ ซึ่งจะต้องใช้ กำลังทรัพย์และก็กำลังสนับสนุน จากหลายๆคนอยากจะให้โครงการนี้สำเร็จมาภาพอยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ทุกท่านทั้งที่เป็นคนไทยและก็ต่างประเทศ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสร้างอุโบสถ ญสสหนึ่งร้อยปี ณ วัดธรรมประทีปวอชิงตันดีซี โดยสามารถบริจาคผ่านทางธนาคารได้ตามหมายเลขบัญชีดังนี้ ธนาคารกสิกรไทยสาขาพระรามเก้า ชื่อบัญชีวัดธรรมประทีปวอชิงตันดีซี หมายเลขบัญชี เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า